สวัสดีครับพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อครับ มายืมเงินเด้อ
อยู่สวนหมากม่วงคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้มาสัมภาษณ์ทีมงานจากพาลานครับ จากภาคใต้ของอิสราเอล มาช่วยงานวันแรกครับมื้อนี้ สวัสดีครับ
ครับ เบิ่งครับ เหงื่อเต็มตัวเลยครับ เบิ่ง เบิ่ง
โอ้
มาครับ
มาจากสวนอะไรครับ มาจากสวนอะไร
จาก 88 พาลาน สวนดอกไม้
โอ้ อันนี้หนุ่มที่ไหนครับ
หนุ่มน่านครับ หนุ่มน่าน
หนุ่มน่านครับ หนุ่มเหนือเจ้า หนุ่มเหนือ
หนุ่มเหนือเจ้า
อ๋อ นี่คนเก่าครับ คนเก่าผ่าน ผ่าน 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 คนเก่าผ่านครับ คนเก่า
คอนเทนต์เก่า อ๋อ
อันนี้ไปลี้อยู่ในฮ่มครับ อันนี้ก็หนุ่มจากพาลานครับ มามื้อแรกเพิ่นไหว้เจ้าที่แฮงหลายเพิ่นเลยไม่ <laughs> อันนี้หนุ่มไหนครับ
นครพนมครับ
หนุ่มนคร โอ้ ไอ้บ่าวนี่ บ่าว <laughs> นครพนมครับ ไม่ใช่นครศรี เป็นไงครับ งานหนักไหมครับ
มันบ่หนักครับ มันฮ้อนครับ
โอ้ มันหนัก มันไม่หนัก แต่ว่ามันฮ้อนเพิ่นว่า
มายืมเงินเด้อครับ
เนี่ย เอา เดี๋ยวนี้เพิ่นอยากออกคอนเทนต์นะครับ
ครับ มายืมเงินเด้อ ข่อยเฮ็ดงานสำบายสำบายตัว ข่อยเงินข่อยเดือนหนึ่ง 5-6 หมื่นพุ้นเด้อ
โอ้ ได้หลาย
มายืมเงินข่อยเด้อ พี่น้องเอ้ย
ครับ ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวจะมีคนทักมานะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย